ฉะนั้นวันนี้ผมจะมีแผนให้ทั้งหมด เจ็ด วันที่ทำตามได้จริง และถ้าใครสามารถที่ทำตามได้นะครับ สามารถลดระยะในการเรียนรู้ได้ถึง หนึ่งถึงสอง ปีเลย สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนครับ วันนี้ผมแฮมรู้จักในนามของเทรดกับแว่น คือแค่ใส่แว่นนี่ก็เรียกว่าเทรดกับแว่นได้แล้วนะครับ ความจริงก็ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมาก วันนี้เราจะมาคุยกันแบบง่ายๆเลยว่า ถ้าเป็นเทรดเดอร์มือใหม่เนี่ยเจ็ดวันเลยนะครับ ในการที่เราจะเริ่มเทรดได้เนี่ย เราต้องเริ่มจากอะไรก่อน แผน เจ็ด วันสร้างรากฐานการเทรดให้ถูกต้องตั้งแต่วันแรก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 จะเอ็กโคทำไมล่ะเนี่ย วันนี้เรามาแบบง่ายที่สุดสำหรับคนที่อยากเริ่มเทรดแต่ยังสับสนอยู่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง เริ่มที่ไหน เริ่มเมื่อไหร่ และต้องทำอะไรก่อนบ้างดี ฉะนั้นวันนี้ผมจะมีแผนให้ทั้งหมด เจ็ด วันที่ทำตามได้จริง และถ้าใครสามารถที่ทำตามได้นะครับ สามารถลดระยะในการเรียนรู้ได้ถึง หนึ่งถึงสอง ปีเลย หมายถึงว่ามีพื้นฐานมากยิ่งขึ้นนะนะ วันนี้เนี่ยไม่ต้องเทรดไม่ต้องเปิดบัญชี ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยครับ แต่ต้องเข้าใจ สอง อย่างนี้ก่อนครับ อย่างแรกเนี่ยคือ forex มันคือการแลกเปลี่ยนค่าเงินระหว่างค่าเงินสกุลเงินที่ หนึ่ง และสกุลเงินที่ สอง มันไม่ใช่พนันนะครับ ที่สำคัญเลยคือมันขึ้นลงตามอุปสงค์และอุปทาน และการเคลื่อนที่ของกราฟเนี่ยมันไม่ใช่เดานะครับ ไม่ใช่ดวงด้วย แต่การเคลื่อนที่เนี่ยมันเคลื่อนที่เพราะข่าวและโครงสร้างของตลาดต่างหาก เพราะฉะนั้นงานวันนี้นะครับอย่างแรกเลยคือการซูมเข้าและซูมออกดูกราฟก่อนเลยครับ ต้องรู้จักว่ากราฟคืออะไรแท่งเทียนคืออะไรไอโครงสร้างตลาดง่ายๆเลยเนี่ยคือเทรนขาขึ้นเทรนขาลง sideway เนี่ยมันคืออะไรกันแค่รู้พื้นฐานก่อนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันคืออะไรตามอุปสงค์อุปทานในรูปแบบของแท่งเทียนเนี่ยครับแค่นั้นเอง ซึ่งในวันที่สองเนี่ยนะครับทุกคนจะต้องรู้จักเครื่องมือที่ตัวเองใช้กันก่อนนะครับอย่างของผมก็จะใช้เป็น เอ็ม ที ไฟว์ นะครับก็ต้องรู้ว่าการเข้าออเดอร์มันเป็นยังไงการออกออเดอร์ใช้เครื่องมือให้เราชำนาญก่อน และในแต่ละเครื่องมือในแต่ละแอปพลิเคชันมันก็จะมีแตกต่างกันไปใช่ไหมครับอย่างเช่นการดู buy stop buy limit sell stop sell limit แต่อันเนี้ยมัน advance แล้วเนาะไปดูเริ่มต้นก่อนเลยว่าจะกด buy ยังไงดี กด sell ยังไงดีในกราฟของที่เราใช้กันอยู่ ซึ่งหลายคนเนี่ยงงกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใช้แอปพลิเคชันเนี่ยไม่เป็นหรือว่ามันดูยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยความจริงมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยถ้าเราเข้าใจอะนะและถ้าในวันนี้เราอยากท้าทายมากกว่าเดิมนิดนึงแทนที่จะดูแค่ เอ็ม ที ไฟว์ ลองไปดู Trading View บ้างก็ได้นะครับเราดู Trading View เพิ่มมากขึ้นว่า Trading View เนี่ยมันใช้งานยังไง มันดูกราฟได้ใหญ่กว่าเดิมจริงไหมเพราะโดยปกติแล้วเทรดเดอร์ทั่วไปเนี่ยจะใช้ Trading View ในการมองกราฟวิเคราะห์กราฟ และเวลาเข้าออเดอร์เนี่ยก็จะมาเข้าใน เอ็ม ที ไฟว์ และทางที่ดีเลยนะครับคือวันที่ สอง วันนี้แหละลองใช้งานจริง ๆ ดู โดยที่ไม่ต้องมีความเสี่ยงเยอะก็ได้นะครับลองเปิดบัญชี demo และลองเทรดดู วันที่สามนะครับก็ต้องเข้าใจแท่งเทียนและโครงสร้างตลาดก่อน มันจะเริ่ม advance ขึ้นเรื่อยๆแล้วเห็นไหมครับ คือเป้าหมายเนี่ยครับคือการอ่านกราฟเป็นโดยที่ไม่ต้องใช้ indicator ต้องรู้จักให้แน่ใจเลยว่าอันนี้คือเทรนขาขึ้น sideway up sideway down นะครับ downtrend uptrend หรือว่านี่คือ sideway ที่มันเป็นรูปแบบของเทรนกันแน่ อันเนี้ยเราก็ต้องดูให้ออกว่ามันคืออะไร แท่งเทียนเนี่ยมันคือภาษาของตลาด เพราะฉะนั้นอ่านแท่งเทียนเป็นเท่ากับว่าเข้าใจพฤติกรรมของตลาดครับ และถ้าใครมีเวลานะครับวันนี้ก็ศึกษาในเรื่องของ โอ เอช แอล ซี เลยนั่นก็คือ Open High Low Close นะครับซึ่งถ้าเป็นเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอธิบายแยกหน่อยว่าจะดูยังไงในเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะ แล้วก็ดูในส่วนของ trend line ด้วยวิธีการวาดเส้น trend line ดูจุดกลับตัว อ่ะเป็นไปได้ก็ลองศึกษาเรื่องของ liquidity ดูด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมเทรดประจำเลย liquidity ต่อไปครับวันที่ สี่ เนี่ยให้ดูในเรื่องของ support resistance นะครับ หรือว่าบวก trend line เข้าไปด้วยก็จะ work มาก ๆ เลย คือการวิธีการหาแนวรับแนวต้าน การใช้ time frame แบบรวมกันวาด trend line ยังไงไม่ให้มันมั่วนะครับ คือ break out เนี่ยมันจริง หรือมัน break out หลอกครับ fake out อ่ะ ลองเปิดกราฟจริงดู ลองวาดแนวรับแนวต้าน ลองตีกราฟทองคำโอ้โห ยาก ลองไปคู่สกุลเงินไหม อี ยู อย่างเงี้ย ลองไปดู อี ยู อ๋อ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี อ๋อมี มีคู่สกุลเงินที่มันตีง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะมันก็เป็นจุดประสงค์ของเรานะครับ ก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นเลย วันที่ ห้า เลยนะครับ ให้ enter พื้นฐาน สาม แบบอย่างที่มือใหม่เนี่ยใช้ได้จริงเลยนะครับ สาม อย่างเนี่ยที่เราจะต้องเป็นจุดเข้าเลยก็คือ หนึ่ง breakout นะครับ สอง rejection นะครับ สาม retest ซึ่งทั้ง สาม อย่างนี้นะครับ อย่าเพิ่งสนใจ indicator ทุกอย่างเลย ให้เข้าตามโครงสร้างของตลาดก่อน แนวรับ แนวต้าน สิ่งที่นี้มันเรียกว่าความแม่นเนี่ยมันมากกว่าใส่ indicator รวมกัน สิบ อย่างมัดรวมกันซะอีกนะ ฉะนั้นเนี่ยลองแค่ว่าดูจุดในการเข้าตามกราฟจริงๆก่อน ยังไม่ต้องพึ่ง indicator มากนะครับ สุดท้ายเนี่ยลอง backtest และลองหาจุดเข้าสัก ยี่สิบ ครั้งย้อนหลังนะ เราจะพบว่าเออมันก็จะมีสักครึ่งหนึ่งถ้าเราเกินครึ่งแล้วถือว่ามาถูกทางนะครับ วันที่ หก นะครับ risk management ทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ล้างพอร์ตไวฮะเวลาที่ทำการ เอ็ม เอ็ม หรือว่าการ money management ที่ดีเนี่ยครับเราจะต้องทำเงินของเราให้อยู่ถูกที่ถูกทางก่อน ก่อนที่จะไปค่อยเก่งกับกราฟนะ บางคนเก่งกับกราฟมากเลย Money Management ไม่เป็นจบเลยนะครับ ไม่บริหารความเสี่ยงยังไงก็ไม่สามารถอยู่ในตลาดนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นมือใหม่เนี่ยมันไม่แค่แพ้ในการวิเคราะห์ไม่เก่งนะ แต่แพ้เพราะว่าไม่บริหารความเสี่ยงด้วย ลองดูหัวข้อวันนี้ว่า lot size ตามทุนคืออะไรนะ lot size ตามทุนคืออะไรทำไมไม่ควรเสี่ยงเกิน สองเปอร์เซ็นต์ต่อไม้อ่าหรือเสี่ยงมากกว่านั้นได้คืออะไร วิธีการตั้ง เอส แอล ที่ปลอดภัยทำไมคนเก่งถึงหมดตัวไว ถ้าไม่มีวินัยนะ ถึงแม้จะเก่งแทบตายแค่ไหน แล้วก็ควรตั้ง เอส แอล ที พี อย่างไรนะครับ ลองดูนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเราอะสามารถควบคุมมันได้จริงไหมสำหรับมือใหม่ และถ้ามันทำได้จริงเนี่ยโอ้ผมเชื่อว่ามันสามารถต่อยอดได้อีกไกลนะครับ วันที่ เจ็ด เลยนะครับ ต้องสร้างระบบที่เทรดง่ายๆด้วยตัวเองได้นะ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องใช้ระบบแบบโอ้ไปเรียน เอส เอ็ม ซี มาโอ้โหใช้ เอส เอ็ม ซี เลย ไอ ซี ที ใช้ ไอ ซี ที คือมันต้องมีระบบเป็นของตัวเองอะสมมุติว่าเทคนิคนี้ที่เรากำลังจะเข้าเนี่ยมันไม่ใช่ระบบที่เราใช้ตลอด เราก็ไม่ต้องเข้าครับ ไม่ต้องเดาอะไรเลย เราก็โอเค พักผ่อนวันนี้ไม่ใช่วันของเรา เพราะตลาดนี้ต้องบอกว่ามันมี ห้า วันสมมุตินะครับ ตลาดเปิด ห้า วันไม่รวมเสาร์อาทิตย์เนาะ ตลาดเปิด ห้า วัน ทั้ง ห้า วันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าวิ่งเหมือนกันหมดทุกวันนะ แต่แค่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะวิ่งคล้ายๆกันแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเขาเลย backtest ในอดีตมา แต่มันจะมีการหลอกครับ มันมีการล่า เอส แอล เก็บ เอส แอล หลอก อ่ะ แล้วก็ไหลไปตามเทรนด์ยาวๆ บางคนขายหมู บางคนตกรถเนี่ยอันนี้คือเรื่องปกติของมันเลยนะ ตอนนี้ลองศึกษาเพิ่มเติมก่อนว่ามีระบบไหนที่ถูกกับเรามากๆ ระบบของเราเนี่ยใช้ time frame ไหน เอ็ม สามสิบ เอช หนึ่ง สี่ ชั่วโมงหรือเปล่า หรือใช้ time frame ที่มันต่ำมากกว่านั้น หรือมากกว่านั้น หรือใช้หลาย time frame รวมกันก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นลองเขียนระบบเทรดของตัวเองลงในตลาด ลงในกระดาษด้วยก็ได้นะครับ ลองเขียนระบบของตัวเองลงในกระดาษว่าเออมัน work หรือมันไม่ work และนี่อะไรครับคือ เจ็ด อย่างที่ผมกลั่นออกมาให้มือใหม่ลองดูนะ ว่า เจ็ด วันนี้ถ้าคุณสามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เนี่ย วันที่ แปด วันที่ เก้า วันที่ สิบ เดี๋ยวมันจะชินเองและอยากจะฝึกฝน อยากจะเริ่มเทรด อยากจะมีแนวโน้มที่ดีต่อไปเรื่อยๆ ได้เองนะครับ ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วย และสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีมากเลย ระหว่างโบรกเกอร์ เอ็กซ์ เอ็ม กับ เทรดกับแว่นนะครับ ที่คอยดูแลผมมาตลอดเลย และสำหรับใครที่กำลังเทรดอยู่นะครับ อย่าลืมโบรกเกอร์ เอ็กซ์ เอ็ม ด้วย สามารถทักมาลงทะเบียนกับผมเทรดกับแว่นได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะมี rebate เงินคืนให้กับทุกท่านเวลาที่ทุกท่านลงทะเบียนเทรดกับทาง เอ็กซ์ เอ็ม แล้วด้วย และสำหรับใครที่มีบัญชีกับ เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยผมได้มีกลุ่ม commu นะครับ เป็น community ไว้พูดคุยไว้สื่อสารไว้ sharing นะครับ จุดเข้าจุดออกของแต่ละคนกันด้วย ก็สามารถดูได้ที่ คิว อาร์ code ตรงนี้เลยตึ้งอ่ะตรงนี้นะครับสามารถปรึกษาได้เลยเดี๋ยวผมให้คำปรึกษาเองนะครับไลฟ์ด้วยคลาสเรียนคลาสสอนด้วย ตรงนี้ก็อย่าลืมมาเรียนกันนะครับ เดี๋ยวผมสอนเทรดแบบจับมือทำด้วย บ๊ายบาย